สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชพรจะมาพูดถึงเรื่องการ เล่นตะกร้อนะคะสำหรับกีฬาตะกร้อเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่เล่นทักษะอย่างเดียวนะคะ มันต้องฝึก ความแข็งแรงไปในตัว ฝึกปฏิกิริยาตอบสนอง ฝึกความเร็วความคล่องตัว ฝึกความอ่อนตัวนะคะ แล้วก็มันจะมีความอดทนของกล้ามเนื้อนะคะ ความอดทนของกล้ามเนื้อคืออะไร ความอดทนของกล้ามเนื้อคือ เวลาที่นักกีฬาเล่นต่อเนื่องหนักๆนะคะ ถ้าเราไม่มีความอึดนะคะ นักกีฬาก็จะสามารถเล่นได้ไม่นานนะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องสร้างความแข็งแรง ถ้าเราไม่มีความแข็งแรง เราจะไม่ไม่สามารถพัฒนานักกีฬาไปในเรื่องอื่นได้นะคะ ก็คืออย่างการกระโดดฟาด กระโดดกระโดดฟาด เสิร์ฟ กระโดดปาด ถ้าไม่มีความแข็งแรงพวกนี้นะคะ มันจะไม่สามารถ สร้าง ทักษะที่ดีได้นะคะ แล้วทำไมต้องมีความอ่อนตัว ถ้าไม่มีความอ่อนตัว นักกีฬามีความแข็งแรงอย่างเดียว ถ้าไม่มีการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะ แล้วทำไมต้องนักกีฬาตะกร้อทำไมถึงเน้นฉีกขาให้เยอะนะคะ ความอ่อนตัวต้องดี เพราะว่าการที่เราฉีกขาได้เยอะเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้ไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ในในการที่เสิร์ฟเนี่ยมันจะมีมุมองศาทิศทางนะคะ ถ้าเราฉีกขาได้กว้างนะคะ การเตะก็จะทำให้สูงขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเตะหนีบล็อกได้นะคะ เตะซ้ายเตะขวาได้ง่ายขึ้น การเสิร์ฟก็เหมือนกันค่ะ จากที่เราจะเสิร์ฟนะคะ หน้าซ้ายได้เราอาจจะเสิร์ฟไปริมเส้นได้ หรือจุดที่มันเป็นจุดตกที่คนที่ความอ่อนตัวไม่ดี ทำได้นะคะ และที่สำคัญก็คือป้องกันอาการบาดเจ็บนะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องฝึกความเร็วความคล่องตัวนะคะ กีฬาตะกร้อเนี่ยต้องเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งด้วยเวลาที่เสี้ยววินะคะ เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจเร็วทำเร็วนะคะ ไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะคะ การตัดสินใจก็เช่นกันนะคะ มันต้องไปควบคู่กันนะคะ เพราะว่ากีฬาตะกร้อเนี่ยเป็นการใช้เวลาเฉพาะเสี้ยววินาทีนะคะ ถ้าคิดมัวแต่คิดนานตะกร้อก็ตกนะคะ อย่างกระโดดฟาดเนี่ยถ้าคิดนานก็ไม่สามารถที่จะ เล่นลูกนั้นได้นะคะ บางทีลูกมัน เขาชงมาแล้ว เรามัวแต่คิดอยู่ลูกมันก็ตกลงมาแล้ว เราเตะก็อาจจะติดตะข่ายได้นะคะ มุมมันมันก็อาจจะไม่ได้ การเสิร์ฟก็เหมือนกัน บางทีเขาโยนมาลูกมันเข้าหน้าเสิร์ฟไม่ได้ เราจะต้องแก้ไขยังไง อันนี้ก็คือรวมอยู่ในการ ฝึกของปฏิกิริยาตอบสนองนะคะ ก็คือถ้าเรามัวแต่ คิดไม่ไม่ทำสักทีนะคะ นักกีฬาตะกร้อเนี่ยต้องเป็นคนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ไวนะคะ เร็วนะคะ คือเห็นปุ๊บต้องตัดสินใจแล้วทำให้ไวนะ ถ้าทุกคนมีทุกอย่างที่โค้ชพรพูดไปเบื้องต้น การที่เราเล่นกีฬาเซปักตะกร้อเนี่ย จากที่เราเล่นธรรมดาแล้วเราเก่งอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีเรื่องพวกนี้เข้าไปนะคะเรามันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ศักยภาพในการเล่นของเราเนี่ย อาจจะไปถึงจุดที่สูงที่สุดในการเล่นของเราก็ได้นะคะ ถ้า ใคร ลองเอาโปรแกรมที่โค้ชพรพูดเบื้องต้นนะคะ ไปฝึกกับตัวเองดู แต่ไม่รู้ว่าแล้วความแข็งแรงต้องต้องสร้างยังไง ความอดทนของกล้ามเนื้อต้องสร้างยังไง ปฏิกิริยาตอบสนอง ความเร็วต้องสร้างยังไง ความอ่อนตัวต้องสร้างยังไง เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะคะ โค้ชพรจะมาทำให้ดูว่าการฝึกความแข็งแรงเนี่ย มันต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างในแต่ละขั้นตอนนะคะ โค้ชพรก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ของโค้ชพรเทนตะกร้อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ